หก อาจารย์ชัยเก่งว่าออกข้อสอบคราวหน้าเขาจะมีคำถามน้องๆว่าข้อใดถูกข้อใดผิดแล้วบอกว่ารัฐมนตรี ทั้งคณะนี่ผิดทันทีต้องเป็นรายบุคคลทั้งคณะนี่ไม่ใช่ถ้าเกิดเจอสักว่าทั้งคณะนะผิด ถามหา error ข้อใดถูกข้อใดผิดข้อนี้ตอบข้อไหนดีน้องๆตอบข้อที่ห้า ไม่ยากนะ ขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจ ต่อไปข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ดปีนี้ข้อสอบถามเรื่องนี้ถามเคี่ยวอยู่เหมือนกันนะข้อที่เจ็ด เขาถามว่า หากน้องหากนักเรียนหากเราเนี่ยนะทราบว่ามีบุคคลใช้สิทธิเสรีภาพกระทำการเพื่อได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองโดยวิธีการซึ่งไม่ได้เป็นไปตามวิถีตามบัญญัติเกี่ยวข้องกับเรื่องอำนาจการปกครอง เขาถามว่าต้องเสนอประเด็นสำคัญคือได้ว่าเสนอใครตรวจสอบ ใครเป็นผู้ตรวจสอบ น้องๆคิดว่าศาลนี่ตรวจสอบหรือตัดสิน ศาลนี่ตัดสินแสดงว่าศาลนี่ไม่ใช่สองตัดทิ้งสามตัดทิ้งห้าตัดทิ้งเหลือหนึ่งกับสี่ น้องๆคิดว่าใครเป็นคนตรวจสอบ อัยการสูงสุดหรือปปช ตรวจสอบ ตรวจสอบแล้วถึงส่งเรื่องไปที่ศาลน่ะ คำตอบก็คืออัยการสูงสุด อัยการสูงสุด ฉะนั้นในหัวข้อนี้เนี่ยอัยการจะส่งเรื่องฉะนั้นประเด็นสำคัญคือว่าใน part นี้ก็คืออัยการส่งไปและแน่นอนในการตัดสิน ว่า ดูต่อไป อาจารย์ชัยถามว่าถ้าเกิดอัยการเนี่ยตรวจสอบดูปั๊บว่าเจอจริงต้องส่งเรื่องไปต่อที่ศาลไหน question mark น้องๆดูตรงนี้ เขาบอกว่า หนูๆไม่ต้องอ่านนะแต่จะอ่านให้ฟังการตรวจสอบข้อเท็จจริงของอัยการสูงสุด กรณีที่มีผู้ทราบและเสนอว่าบุคคลหรือพรรคการเมืองใดใช้สิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญเพื่อล้มล้างประชาธิปไตยจุดๆกรณีนี้ศาล น้องๆคิดว่าน่าจะเติมศาลอะไรเอ่ย ในบรรดาสามศาลนี้ ศาลปกครองศาลรัฐธรรมนูญหรือศาลแผนกคดีอาญา หนึ่ง สองหรือสาม เกี่ยวข้องกับอะไรล่ะน้องๆดูนิดนึงเกี่ยวข้องกับ การได้มาซึ่งอำนาจการปกครองที่ไม่ถูกต้อง คำตอบข้อนี้ตอบข้อที่จดเลยตอบข้อที่ ศาลรัฐธรรมนูญ อัยการสูงสุดจะต้องส่งเรื่องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ เสร็จแล้วศาลรัฐธรรมนูญก็ตัดสิทธิ์ทันทีนะถ้าเกิดเป็นพรรคการเมือง มีหัวหน้าพรรคการเมืองก็ต้องหยุดเล่นการเมือง หยุดเล่นการเมืองกี่ปี ห้าปี